สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรามาดูสกู๊ปดีๆครับจากเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้นะฮะทางไทยโพสต์เนี่ยจะพาไปเขาเรียกว่าแกะรอยนะครับสาเหตุการหายไปของสัตว์ทะเลแถบขั้วโลกอย่างปูอลาสก้าครับหลังมีรายงานนะครับว่าลดจำนวนลงอย่างน่าใจหายจนตอนนี้ครับมีแนวโน้มว่าจะสูญพันธุ์ในที่สุดครับเดี๋ยวสาเหตุยังไงไปชมจากรายงานเลยฮะ
นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์สาเหตุการลดจำนวนลงของปูอลาสก้าว่ามาจากหลายสาเหตุ โดยเฉพาะภาวะน้ำทะเลอุ่นทั่วอาร์กติก โดยพบว่าน้ำทะเลแถบนี้อุ่นเร็วกว่าส่วนอื่นของโลกถึง 4 เท่า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้น้ำแข็งในทะเลละลายอย่างรวดเร็วในภูมิภาค โดยเฉพาะในทะเลแบริ่ง ซึ่งนั่นส่งผลกระทบอย่างมากต่อวิถีชีวิตปูหิมะอลาสก้าที่พบได้ทั่วไปในบริเวณที่มีอุณหภูมิน้ำต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียส และสามารถอยู่ได้ในน้ำอุณหภูมิเฉลี่ยไม่เกิน 12 องศาเซลเซียสเท่านั้น ปกติแล้วปูหิมะจะกินอาหารได้ดีที่สุดในน้ำเย็น เมื่อทะเลอุ่นขึ้น พวกมันจำต้องใช้พลังงานมากขึ้น เพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกาย โดยการเคลื่อนที่ไปรอบๆ และเพิ่มความต้องการอาหาร ท่ามกลางความอดอยากทั้งยังถูกคลื่นความร้อนรบกวนและทำลายแหล่งอาหารของพวกมัน ปูหิมะอลาสก้าในทะเลแบริ่งลดลงมากกว่า 10,000 ล้านตัวในช่วงเวลาเพียง 5 ปี ต้นเดือนตุลาคม กรมประมงและเกมแห่งอลาสก้าหรือ ADFG ตัดสินใจยกเลิกใบอนุญาตจับปูหิมะในฤดูกาลนี้ เพราะกังวลว่าปูหิมะและสัตว์จำพวกคลัสเตเชียนจะสูญพันธุ์ไป ขณะเดียวกัน เรื่องนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพฤติกรรมมนุษย์เป็นตัวการสำคัญ โดยมีรายงานว่าเมื่อชาวประมงจับปูหิมะได้แล้ว จะคัดปูที่ขนาดเล็กเกินไป อายุน้อย สีเปลือกไม่สวยหรือชำรุดทิ้ง แม้ว่าบางตัวอาจรอดตายจากแรงกระแทกที่โยนลงไปในน้ำทะเล แต่การถูกจับขึ้นบนเรืออย่างรวดเร็วสู่ผิวน้ำแล้วโยนกลับลงไปในทะเล ก็ทำให้มันช็อกและมีโอกาสตายได้ง่ายๆเช่นกัน ขณะที่การจับปูหิมะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในอลาสก้า การยกเลิกฤดูการจับปูหิมะอาจมีนัยยะสำคัญต่ออุตสาหกรรมนี้ที่มูลค่าสูงกว่า 300 ล้านดอลลาร์ ผู้ที่ชื่นชอบอาหารซีฟู้ดอาจจะทราบดีว่า นี่คือสัตว์เศรษฐกิจในอุตสาหกรรมอาหารทะเล ที่มีชื่อเรียกอีกมากมาย เช่นทางตอนเหนือของญี่ปุ่น เรียกว่าปูยักษ์ฮอกไกโด หรือปูทาราบะกานิ แถบขั้วโลกเหนือจะเรียกปูอลาสก้า ซึ่งที่จริงแล้วสองชื่อนี้ก็คือสายพันธุ์เดียวกัน รวมไปถึงปูยักษ์ของชิลีก็ใช่ เพียงแต่คนละรสชาติ จนมักจะถูกใช้ชื่อปูอลาสก้ามาแอบอ้าง เพื่อเพิ่มราคาในท้องตลาด และด้วยความนิยมในรสชาติ และเป็นเหมือนอาหารชูรสนิยมบนจาน ก็ยิ่งทำให้การอนุรักษ์สัตว์ทะเลชนิดนี้ กลายเป็นโจทย์ยากสำหรับการดำรงสปีชีส์จนอาจสูญพันธุ์ไปภายในเวลาอันใกล้